มาพอดีเลยนะคะกำลังจะบิวซะหน่อยได้ยินเสียงดนตรีแล้วเชื่อว่าร้องได้ทุกคนค่ะร้องตามเลยแล้วกันนะคะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันนะอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอนะ เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายพร้อมกันอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ไหนขอดูป้ายสูงได้เปล่า แกว่งด้วยอุตส่าห์เอามาแล้วดีมากน่ารักมาก ป้ายตั้งอยู่โยกได้นะคะ ป้ายไม่โยกตัวคนก็โยกได้นะคะ แซวแซวแซว ข้างบนคะ ถ้ามองไม่ชัดนะคะ ข้างล่างพื้นที่ยังมีอยู่นะคะ โอเคค่ะ แล้วท่อนนี้นะคะท่อนต่อไปจะเป็นท่อนสุดท้ายแล้วเพลงนี้ร้องได้กันทุกคนอยากให้ทุกคนช่วยร้องกับเนทด้วยนะคะได้หรือเปล่าคะ ได้หรือเปล่านะ ถ้าได้อย่างนี้ขอฟังท่อนสุดท้ายหน่อยได้ไหม One two เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอครั้งหนึ่งอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัว ฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันร้องด้วยนะคะ โอเคทางข้างบนด้วยนะคะ อาจจะเขินๆไม่กล้ามองไม่กล้าลงมาไม่เป็นไรแต่ขอให้มองกันอยู่ไกลๆก็พอนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่โอเค มีส่งสัญญาณให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเมื่อกี้นะคะไบร์ทเขาก็เตรียมเพลงสากลมาใช่ไหมคะ เราต้องโชว์ศักยภาพค่ะความเป็นหรือว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพลงที่เราเตรียมมานี้ซึ่งทุกคนเคยฟังแล้ว แล้วก็เคยร้องแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ก็อยากจะนำมาร้องตามงานอีกทีหนึ่งนะคะ อะไรนะคะ อ๋อโอเคค่ะเขาเห็นเป็นคนพูดเยอะก็เลยอยากจะให้พูดอีกทีหนึ่งนะคะ กินข้าวกันยังคะ กินยังคะ กินแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้ากินแล้วนะคะ แล้วต้องไปเผาผลาญพลังงานอ้าวไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะ ไปลงทะเบียนกันทั้งหมดนะคะ อยากจะให้ลงทะเบียนกันเยอะๆจริงๆ เพราะว่าจะบอกว่ากิจกรรมเขาดีจริงๆค่ะ นานๆทีนะคะใครจะมาบอกว่า ทำให้มีหน้าผา หรือจะเอาเขาเรียกว่า wave runner มาตั้งให้เราได้แบบไปนั่งถ่ายรูปหรือไปได้มีกิจกรรมอย่างนี้นะคะ นานๆทีจริงๆค่ะ ก็ต้องไปให้คุ้มเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะงั้นก็ไปกันเยอะนะคะ โอเคแล้วค่ะ เราพูดเยอะไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีเสียงร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันต่อค่ะ เพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเพลงมีจังหวะค่ะ อยากจะให้ทุกคนช่วยขยับร่างกายกันด้วยนะคะ กับเพลงนี้ค่ะ Treasure ค่ะ